Whole world waiting for us time to go, escaping gravity. We'll be rising high above the rain. Sunset never gonna be the same. Thunder pulling us to outer space, escaping gravity. Escaping gravity.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวผม Nine_SOM วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D Update 15.4 นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะนำเสนออาวุธ Pixel Pass จากกิจกรรม Anime Season เวอร์ชัน3 นั่นเองนะครับผมโดยอาวุธของ Pixel Pass Season นี้นะครับผมจะเป็นอาวุธแรกผมจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมอาวุธนี้จะมีชื่อว่า Chainsaw Dog นะครับมีความประสิทธิภาพ 399 เป็นอาวุธมีดระดับตำนานโจมตีไว89เดินเร็ว 75 สามารถโจมตีศัตรูแบบมีดได้และสามารถทำให้เลื่อยศัตรูนั่นเองนะครับผมการดีไซน์ของอาวุธนี้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะเป็นตัวละครของที่มีชื่อว่าโปจิต้านั่นเองนะครับผมจากอนิเมะเรื่อง Chainsaw Man นั่นเองนะครับผมโปจิต้าในนี้นะครับผมผู้ที่ครอบครองนะครับก็คือเดนจินั่นเองนะครับผมก็เป็นพระเอกต้นเรื่องนั่นเองนะครับพร้อมกับ skin ตัวละครที่มีชื่อว่า Power นั่นเองนะครับผมก็คือคุณจะต้องจ่ายตัว Pixel Pass สีทองก่อนเป็นระดับแรกนะครับผมเป็นตัวละครผู้หญิงจากอนิเมะเรื่อง Chainsaw Man นั่นเองนะครับผม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่มีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกลับดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นของโปจิตะนะครับมีชื่ออีกชื่อหนึ่งแต่ผมจะเรียกว่าโปจิตะก็ได้ถ้าเกิดใครที่เคยดู Chainsaw Man ก็คงจะรู้เลยว่ามันเป็นตัวอะไร แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู Chainsaw Man ภาคอนิเมะหรือฉบับมังงะก็สามารถดูก่อนได้เลยนะครับผมก็แค่มาดูแบบผ่านๆนั่นเองนะครับผมแค่รู้จักเฉยๆ จนมาถึงมีภาค movie ในอนิเมะก็หวังว่าอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็จะมาใช้ เป็นสุนัขใบเลื่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอาวุธของเดนจินั่นเองคือถ้าจำไม่ผิดถ้าเกิด skin ควรจะเป็นเดนจิแต่ว่ามีแค่ ใครที่สงสัยว่าตัวละครเดนจินี้มันมีการออกแบบ มีที่มายังไงล่ะผมก็ทราบกันดีว่าครับผมก็มาจากในหนังเรื่อง Leatherface นั่นเองนะครับผมเคยเห็นในเกม Mortal Kombat นะครับผมภาค X เลย แต่ใครที่ไม่เคยเล่น Mortal Kombat ก็คงจินตนาการว่าแบบมันมีฉากต่อสู้แบบเลือดโหดก็จะประมาณแบบนั้นเลยนี่นะครับคือที่มาของตัวละครเดนจินั่นเองนะครับผม อันนี้ใครที่เคยดูหนังเรื่องแบบคนแสดงของฝรั่งเนี่ยก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดีผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้จักหนังฝรั่งไปด้วยและรวมถึงอนิเมะเรื่องนี้เช่นกันนะครับผม ส่วนตัวละครที่ผมใช้อยู่บางทีอาจจะเป็น Power ก็ได้นะผมถ้าเกิดจำไม่ผิดตัวละคร Power นี้ก็จะเป็นตัวละครสาวแบบเลือดนั่นเองนะครับผมผีดูดเลือดจะเรียกว่าผีดูดเลือดก็ไม่ผิดนะครับผมความสามารถต่างๆเนี่ยก็สามารถดูในภาคอนิเมะได้แต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นอาวุธใบเลือดก่อนเป็นอันดับแรกอันนี้แค่บอกที่มากับ การดีไซน์ของอาวุธว่าเป็นยังไงคือการใช้อาวุธนี้นะครับผมมันจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนคำว่าซอแล้วก็เฮาเฮานะครับผมเหมือนกับเสียงหมาร้องนั่นเอง จะเรียกง่ายๆก็คือเป็นปีศาจใบเลื่อยนั่นเอง แต่การดีไซน์ถ้าเกิดจะเห็นแบบตรงต้นคลิปนะถ้าจะเห็นเหมือนแบบบางคนก็มองว่าเป็นไส้กรอกก็ได้บางคนก็เป็นหมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตอนแรกผมมองครั้งแรกก็อาจจะเหมือนเป็นไส้กรอกแต่คือถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเกิดเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะมีคนที่ใช้ปืนอาวุธ เป็นปืนระเบิดนะแต่ตอนนี้เขาแก้บั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอดไป แต่มันยังมีอาวุธหนึ่งที่เป็นติดเสน่ห์ก็ฉะนั้นก็ต้องระวังดีๆนะครับ รอบแรกก็จะลองเล่นกับบอทธรรมดาคือถ้าเกิดเล่นกับบอทนี่มันสบายนะครับผม แบต20เล่นครั้ง อัดคลิปปุ๊บบางทีแบตน้อยบ้างก็ไม่แปลกนะครับผม แต่ถ้าเกิดผมอัดไปปุ๊บก็ต้องรอเวลาต่อไปค่อย ทำต่อแล้วกัน เวลาเรือนี้ damage นี่ก็เบาอยู่นะ แต่ก็สำหรับจะทำภารกิจ challenge ก็สามารถคุณจะต้องใช้อาวุธนี้ด้วยนะครับผมในการเล่นแบบ teamfight แต่นี่ลองเล่นแบบ deathmatch ก่อน เสียงหมาเห่า นั่นแหละครับผม ก็ถือว่าเท่ดีนะครับผม จริงๆมันยังมีอีกตัวละครหนึ่งที่แบบอาจจะยังแบบรู้จักนะด้วยนะครับผมจะมีตัวละครผู้หญิงอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่มีนะครับผม และที่แปลกกว่านั้นคือผมได้ทำ skin ตัวละคร power ฉบับของผมเองนะโดยไม่รู้ตัว อยู่ๆมีตัวละครที่แบบของ power ที่ทำปุ๊บแล้วปรากฏว่าในเกม Pixel Gun 3D มันมาโผล่เฉยไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะความบังเอิญหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ก็ผมก็เดาประมาณนั้นนะครับผมเล่นกับแบบนี้ก็ยังถือว่าแบบปกติเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นของจริงเมื่อไรปุ๊บรอดูก่อนสิว่ามันจะเป็นยังไง แนะนำว่า map ที่เป็นเล่น map แคบๆเนี่ยของใช้ใบเลื่อนนี่ก็ถือว่าพอปกตินะครับผม ถ้าถามว่าผมมีเวลาว่างจะทำตัวละคร skin เดนจิไหมก็ถ้าเกิดผมมีเวลาทำนะ แต่ก็ตอนนี้ผมได้ที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวจริงๆมันยังมีตัวละครสัตว์เลี้ยงของ Turbo Cat นะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นคุกกี้แทนก่อนละกันเดี๋ยวพอคลิปต่อไปผมขอเปลี่ยน แมวเทอร์โบอนาคตนะครับผม ต่อไปเป็น map teamfight นี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า map 2 ต่อ 2นี้มันยังน้อยเกินไป สาเหตุที่ผมไม่ได้เล่นแบบคนเดียวก็เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกมกระตุกได้ แล้วก็จะมีอาวุธโหดมาเสริมเดี๋ยวเขามีป้ายกลหนจากซีซั่นที่แล้วนี่ ระวังแหละเรื่อยเรื่อยเรื่อย โอ้ยป้ายกลหนโอ้โห เดี๋ยวเขาใช้ skin แรกไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดใช้ skin ที่2นี้บอกตรงนะคือถ้าเจอ skin ที่2ติดเสน่ห์ปุ๊บ damage จะน้อยลงคือเราตีศัตรูปุ๊บเบาลงไปด้วย อันนี้ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่แต่ก็ยังพอรับมือได้นิดนึง เจอ สุนัขใบเลื่อยนี้ก็ถือว่า ปกติเฉยๆนะ นี่เนี่ยหัน อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเดนจิแปลงร่างเป็นร่างปีศาจใบเลื่อยนี่เป็นอะไรที่เท่นะแล้วก็แบบโหดกว่าเดิมอีก ถ้าเกิดหากว่ามีตัว เดนจิในร่างนั้นก็ถือว่าแบบเราสามารถใช้ได้นะแต่เสียดายบางทีอาจจะเป็นแค่ อาวุธที่ถือเท่านั้นอย่างเดียวนะครับผม ถ้าในอนาคตมีร่างของเดนจิถือเวเลียนนี่เป็นอะไรที่แบบมันจะโหดกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม นั่นแหละครับผมถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูตรง headshot นี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม ตายคนละคนนี้แรงแต่นี่ ยังไม่เจอของจริง แต่ตอนนี้คนก็ยังน้อยอยู่โอ๊ย เรื่อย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 นี่แน่ ก็ยังของดีสามารถจะทำภารกิจ challenge นี้ก็ควรจะใช้แบบมีดเท่านั้นนะครับผม แบบปืนนี้ก็ผมไม่แนะนำนะครับ นี่เลย ออกเกมเลย <laughs> คุ้มจริง นี่ถ้าเกิดเราเป็นตัวละครในจีนมันก็คงจะทำเสียง ฮงฮงได้ <laughs> อันนี้ไม่ได้ด่านะมันเป็นในบทจริงๆวิเดี๋ยวเขามี โปจิต้าเหมือนกัน ดวลต่อ เอาโดนโปจิต้าสวนกลับ เขาก็มีเหมือนกันมา โปจิต้านี่ประทับโปจิต้าดินี่นี่นี่นะปันปันปันนั่นแหละครับผมคุณผู้ชม มา ปันปัน หมูสตาร์ทเครื่อง นั่นแหละครับอุ้ย headshot เลย อย่างแรง ปันปันปัน ปันปันปันนี่แน่ นี่เลยถ้าเกิดว่าเราเอาโอเคอีกแล้ว <laughs> ถ้าเกิดจะทำภารกิจนี้บอกเลยต้องเล่นแบบคนน้อยก็พอได้นะครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ ผมยังใช้ตัวคุกกี้เหมือนเดิมนะครับผม เพิ่ม damage แรงนิดนึง รู้สึกว่าเหลือแต่ bot แล้ว แต่อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่า ในอนาคตเนี่ยผมก็จะมานำเสนออาวุธของกิจกรรมเสริมนี้ที่จะถึงนี้ก็ผมจะนำเสนอของอาวุธ Pixel Pass ทั้งหมดก่อนและรวมถึงลอตเตอรี่ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ของครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ฉะนั้นก็จะมาทำแบบลงคลิปต่อวันเท่านั้นนะครับผมเนื่องจากว่าการตัดต่อผมมันอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควร นี่คืออาวุธแรกที่จะลองใช้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม แต้มเยอะ ไม่เป็นไรนะครับผมดูจากแต้มปุ๊บ ผมอาจจะที่หนึ่งก็ได้หรือเปล่าเป็นในใจ แขกขอแทนหน่อย รู้สึกว่าจะมีคนใช้ป้ายกลขน skill ที่2เอ้ยติดเสน่ห์ เดี๋ยว ถ้าเจอประเภทนี้ระวังนะครับผมคุณผู้ชม ตีเบาเมื่อกี้14กลายเป็น11เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นตัวละคร power แล้วก็แมวเทอร์โบนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าป้ายโกลหนนี้มันจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดผมใส่หน้ากากกันติดเสน่ห์นี้นะครับผมเราสามารถแบบกันแบบ damage จากศัตรูได้นะผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึง นั่นแหละครับผม เอาหน้ากากมาใช้เปลี่ยน การสถานะติดเสน่ห์ไม่ก็ติด weaken สบาย ทีนี้ก็ผมสามารถสู้ได้แบบ แฟร์ๆนั่นแหละครับผมไม่ติดเสน่ห์ นี่แหละ โดนปั่น เห็นไหมครับผมคุณผู้ชมตะกี้ เลือดกับเกาะยังเยอะอยู่แต่พอผมใช้หน้ากากปุ๊บ ไม่ติดเสน่ห์เป็นไงครับผมใครที่มีหน้ากากนี้ก็สามารถป้องกันได้ชั่วคราวทีนึง เฉพาะคนที่ใช้ปืนหรืออาวุธติดเสน่ห์เท่านั้นนะครับผมปั่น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  นั่นแหละครับผมโจมตีเข้าแบบถ้าคุณมีหน้ากากนี้ก็ยังแบบพอซื้อเวลานิดนึง นั่นแหละครับผมก็วิธีการเล่นสุนัขใบเลื่อนนี้ครับผมจบแล้วครับสำหรับรีวิวของ Pixel Part อาวุธแรก Chainsaw Dog เป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผม Nine_SOM ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมและเจอกับอาวุธของ Pixel Part อาวุธที่2ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสวัสดีครับ